อร่อย
เอ้ยสวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับโนกับมิว
อยู่กับมิวกับโม
อยู่กับโมกับนิว
อยู่กับมิวกับมี
ไง พอแล้วถูกแล้ว
<laughs> นี่นะคะเราจะมาทำอะไรกัน
มัน เราจะมาลองกิน
คืออะไรเนี่ย
รังผึ้งกัน
รวงผึ้ง
ลวงเหรอ
เขาบอกว่ามาจากฟาร์มธรรมชาติเลยนะเนี่ย
อืมใช่ลวง มาแกะเราลองชิมดูว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
ยืย หน้าหวานหวานเลยนะ
อืม
คิดว่าจะกินหมดหรือไงเอ๊ะทำไมมันเหนียวจุงเลยอ่ะ
ถือ
เย้ย เยิ้มเลยเนี่ย
ไงหวานไหม ก็เหมือนแบบน้ำผึ้งทั่วไปปะ อันนี้ก็คือแบบว่าเห็นแบบคนเขากินกันแบบ ASMR เยอะมากเลยก็เลยแบบอยากเอามาลองกินดูอ่ะ
หวานเหมือนน้ำตาลเลย
อืม สั่งมาเท่าไหร่
ทั้งหมด390 บาท รวมส่งเคอรี่นะ เพราะว่าสั่งไปเมื่อวานของวันเนี้ย
อืม
แล้วก็ได้วันนี้ตอนเช้า
แพงจุง มาลองกินดิ
มา อร่อยแต่ว่ามันหวานนะ
<laughs> ไหนลองมา ต้องเปื้อนสินะ อืม
หวาน
อร่อยอ่ะ
มันก็เหมือนน้ำผึ้งเหมือน
คือมันเหมือนน้ำผึ้งแบบซื้อตามเซเว่นอ่ะแต่ทีเนี้ย
ที่เป็นหลอดอ่ะ
มันจะมี texture แบบให้เคี้ยวแบบดีอ่ะ
เรามาลองบีบมะนาวใส่กันนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร
<laughs> พูดปกติ
เป็นอย่างไร ก็จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวเลย
<laughs> แม่ทำหน้าอย่างเงี้ย
ไม่เอา
เบี้ยว
แต่ก็เลยดี
ไหนบีบให้เขามา
เอาตรงไหน
นั่นแหละตั้งนั้นแหละ เออพอละ
อร่อยไหม
อืม
อ่ะ อร่อยไหม แล้วก็น้ำผึ้งอ่ะมันยังมีแบบประโยชน์อย่างเช่นรักษาเสมหะ
อืม
เนี่ยเวลาแบบนิวร้องเพลงอ่ะจะช่วยได้
ตึงตึงมีเรื่องหลัง
พอดีเลยวันนี้ไปร้องเพลง ย้อย
มันต้องเอาไปกินกับขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือแบบเห็นที่เขากิน ASMR กินแบบอย่างเดียวโหกินไปได้ไงไม่รู้อะ
มันหวานมากเลย
หวานแบบ
กินแบบคำเดียวก็คือไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าจะให้กินแบบ กินหมดอ่ะ กินไม่หมดอ่ะ มันหวานเกินไปอ่ะ ถ้ากินแบบทีละนิดทีละนิดเนี่ยได้
สรุปก็ไม่ได้ ASMR รีวิวให้ดู
เพราะว่ามันกินเยอะไม่ได้ มันต้องกินทีละจิบเนี่ยเอาใส่มะนาวด้วยอร่อยเลย
ใช่ ถ้ากินใส่มะนาวมันน่าอร่อยไงก็เลยมาลองดู มุมใกล้มาก
อร่อยนะหวานอร่อยดีนะอันนี้เอาไปพอกหน้าต่อ บีบชิมครีมแล้วก็จุ่มนม อร่อย
ทำหน้าอย่างนี้คือหวานหรือเปรี้ยว
ทั้งสอง โอเคค่ะคลิปนี้เราก็
มาลอง
กินรวงผึ้งให้ดูนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยเหมือนกันนะวันนี้ก็ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ มีนาว